ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้เรามาอยู่ใน map Arena:Tower Defense อีกเช่นเคยนะซึ่งวันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าซูเปอร์อัปเดตกันอีกเช่นเคยนะเป็นอัปเดตของวันที่ 13 นะก็เป็นเมื่อวานนะโอเคนะก็ มาเข้าเรื่องกันเลยนะอัปเดตนี้ไม่ค่อยมีอะไรบ้างนะผมก็ค่อนข้างที่จะง่วงๆนะก็อาจจะพูดว่าเมาหน่อยนะโอเคนะก็ อย่างแรกที่เขาอัปเดตมานะนั่นก็คือการปรับปรุงตัวของ Magician นะคือตัวนี้นะฮะก็เนี่ย Magician โอเคนะซึ่งอย่างแรกที่ Magician สามารถทำได้ในการปรับปรุงครั้งนี้นะก็คือปกตินะ Magician จะตีเพียงแค่เขาเรียกว่า ตัวเดียวเท่านั้นนะก็เขาเรียกว่าโยนปาไพ่ไปโดนทีละตัวนะแต่ตอนนี้คุณเธอสามารถโจมตีแบบ splash ได้แล้วนะคือว่า AOE นะก็คือโจมตีหลายตัวพร้อมกันได้นะก็ จะโจมตีหลายตัวพร้อมกันได้ในเลเวล3ขึ้นไปนะสำหรับMagician นะฮะซึ่งจะเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะและผมก็ พูดได้เลยนะว่ามันค่อนข้างเก่งนะก็โอเคนะก็อย่างต่อไปนะคือ Magician นะจะสามารถเขาเรียกว่าถ้าเกิดอัปเกรดเป็นเลเวลสูงๆนะก็ประมาณเลเวล5นะก็เขาเรียกว่ามันจะสามารถระเบิดการ์ดที่ปาไปได้นะคือ ทุกตัวที่โดนการ์ดปามันจะโดน damage มากกว่าเดิมนะประมาณนั้นนะก็เหมือนระเบิดนะแต่ว่ามันระยะสั้นกว่านะฮะก็คือเปลี่ยนจากไพ่ให้แบบมันกระจายได้นะก็คือมันจะทำ damage เพิ่มขึ้นนะจากนั้นก็นะฮะก็ในเลเวล3นะฮะความสามารถการเสกกระต่ายของ Magician นะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าเขาเรียกว่า ก็จะมีเพิ่มมานะคือทำให้เขาเรียกว่าเศษการ์ดนะที่แบบว่าปาไปแล้วมันจะระเบิดแล้วมันโดนหลายตัวพร้อมกันนะมันจะเขาเรียกว่ารุนแรงขึ้นนะในเลเวลตันของเขานะก็ทั้งเสกกระต่ายได้ทั้งปาแรงนะก็เป็นประมาณนั้นนะฮะส่วนต่อไปนะตัวต่อไปก็คือการปรับปรุง Wizard นะก็คือตัวนี้นะ เอลิซ่านะโอเคแล้วก็ปรับปรุงนะตอนนี้เขาเรียกว่าการโจมตีของ Wizard นะเขาไม่บอกว่าเร็วเท่าไหร่นะแต่ว่าการโจมตีของเขานะจะถ้าเกิดโจมตีไปโดนพวกตัวที่แบบมันสามารถ เขาเรียกว่ารักษาตัวเองได้เป็นฮิวตัวเองได้เนี่ยเขาเรียกว่ามันก็จะถูกลบสถานะนั้นออกไปนะคือแบบว่าถ้าเกิดโดนโจมตีไปครั้งนึงเนี่ยมันจะไม่สามารถฮิวตัวเองได้อีกตลอดกาลเลยนะฮะ และอย่างต่อไปนะก็คือ ในการอัปเกรดประมาณเลเวล5มั้งนะเลเวล4เลเวล5นี่แหละก็คุณเธอนะจะมี skill นะซึ่งสามารถ ย่อส่วนศัตรูได้นะใน10ตัวในระยะของเขานะสูงสุด10ตัวย่อส่วนทุกตัวในระยะของเขาไม่เกิน10ตัวนะก็จะย่อส่วนให้เหลือตัวเล็กลงนะ ตัวเล็กลงตลอดชีพเลยนะคือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงมันก็จะตัวเล็กไปอย่างนั้นเลยนะถ้าเกิดโดน skill นะก็ ถ้าเกิด มันตัวเล็กลงนะมันก็จะสามารถโดน damage จากอะไรก็ได้มากขึ้นถึง2เท่าเลยนะก็คือ จะทำให้ศัตรูตัวเล็กลงแล้วก็รับ damage เพิ่มขึ้น2เท่าตลอดชีวิตนะก็ค่อนข้าง OP นะก็ skill นี้จะ cooldown ประมาณ40วินะใช้ได้ตอนประมาณเลเวล5นะฮะซึ่งความ OP ของ skill นี้นะก็คือเขาเรียกว่า ในเขาเรียกว่าเลเวลตันของเขานะคือเป็นเลเวล6ประมาณนั้นนะฮะก็เลเวล6นะ skill ของเขามันจะสามารถย่อส่วนได้กระทั่งบอส wave 80เลยนะก็เขาเรียกว่า จะทำให้บอส wave 80รับ damage เพิ่ม2เท่าเลยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ OP มากนะโอเคนะก็ ต่อไปนะฮะในเลเวลตันของเขานะก็พูดง่ายๆคือผมไม่เข้าใจเขาเขียนอะไรกันบ้างนะแต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรแต่ว่าพูดง่ายนะคือ wizard นะจะเขาเรียกว่าโจมตีหมู่ได้แรงขึ้นมากนะสำหรับเลเวลตันนะก็ จะแรงมากๆแล้วก็ทำความเสียหายรอบตัวกับซอมบี้ได้นะเป็นประมาณนั้นฮะโอเคนะส่วนอัปเดตต่อไปนะก็คือทำให้ซอมบี้นะฮะในโหมด Easy นะก็คือโหมดง่ายนะเดินช้าลง 20% นะก็คือแบบว่า ในโหมดeasy อย่างนี้นะก็ Alpha Road แล้วก็easy อย่างนี้นะมันจะซอมบี้จะเดินช้าลงกว่าโหมดอื่น 20% นะ โอเคนะแล้วจากนั้นนะฮะ perk ของฟาร์มนะคือ perk ของเลเวล100ตรงนี้นะก็คือเลื่อนมา2หน้านะก็ perk ของฟาร์ม perk นี้นะเป็นเลเวล100นะก็ perk นี้นะก็ ถูกปรับปรุงใหม่นะปกติมันจะเขาเรียกว่าเป็นการทำงานคือทุกๆ15 wave นับตั้งแต่ wave 0เนี่ยฟาร์มจะให้เงินเรามากขึ้น3เท่านะแต่ว่าเขาเรียกว่า ตอนนี้เขาก็ปรับปรุงใหม่นะเหลือแค่ 1.5 เท่านะคือให้เงินมากกว่าเดิม 50% ในทุกๆ wave นะในทุกๆ15 wave นะประมาณนั้นนะก็ nerf ลงนะ และต่อไปนะคือเขาเรียกว่าฟาร์มนะฮะตัวฟาร์มตัวนี้นะก็ ตัวฟาร์มตัวนี้นะจะเขาเรียกว่าให้เงินเรามากขึ้นนะถ้าเกิดมันได้รับ buff ความเร็วในการโจมตีนะและจากนั้นฮะเอเลี่ยนนะฮะตัวเอเลี่ยนสามารถปายาใส่ฟาร์มเราได้นะก็จะเป็นประมาณนั้นฮะ ส่วนต่อไปนะก็คือการ buff นะฮะ buff พวกตัวปืนพกนะก็คือแบบว่าพวก buff ปืนพกตัวนี้นะคือสแกนนะก็โอเคนะก็เลเวล3ของเขานะเขาเรียกว่าจะตีเร็วขึ้นนะจาก 0.7 เหลือ 0.65 นะแล้วก็ราคาอัพเลเวล3ลดลงนะจาก 845 เหลือ 675 นะจากนั้นก็ เลเวล3นะลดลงเลเวล4นะลดลงจาก 2,050 นะเหลือ 1,625 นะก็เป็นว่านั้นนะฮะต่อไปนะคือเขาเรียกว่า nerf ตัว ทั้ง nerf แล้วก็ buff ในเวลาเดียวกันนะสำหรับตัว Fire Mage นะก็ perk ของเขานะก็คือ perk นี้นะก็ Longer Flame นะก็ปกตินะฮะ perk นี้จะ buff ระยะของ Fire Mage 2ระยะนะ2หน่วยนะแต่ว่าตอนนี้ลดลงเหลือ1หน่วยนะ และจากนั้นก็ราคาเริ่มต้นผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงอะไรนะแต่ว่า ราคาเริ่มต้นของ Fire Mage จาก500ลดเหลือ350นะไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงอะไรนะแล้วก็ เลเวล3ของ Fire Mage นะ damage เพิ่มจาก18เป็น25นะจากนั้นเลเวล4นะก็เพิ่ม damage จาก40เป็น45นะ ส่วนเลเวล4นะก็เขาเรียกว่า ความเร็วในการโจมตีลดลงจาก 0.3 เหลือ 0.25 นะจากนั้นก็ราคา ในเลเวล5ของเขานะจากปกติ 8,900 9,850 กลายเป็น 15,000 นะก็เป็นประมาณนั้นนะแล้วจากนั้นก็ เนโกโรนะฮะโอเคนะเนโกโรนะก็ ตัวเดินชนของเนโกโรที่เป็นลูกน้องของมันที่จะเดินชนมอนนะหลังจาก wave 80 ขึ้นไปจะได้เลือดเพิ่มทุกๆ 3% ทุก wave นะก็จะเป็นอะไรที่ดีนะก็คือ ปกติถ้าเกิดเป็น Endless ปกติถ้าเกิดเขาเรียกว่า ใช้เอาเนโกโรไปนะมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะเพราะว่า wave หลังๆเลือดมอนมันเป็นแสนเลยนะแต่ว่าตัวชนมันเลือดละหมื่นนะและเลือดแค่ตัวละหมื่นมันจะกากนะแต่ว่า เขาก็อัปเกรดเขาก็เขาเรียกว่าปรับมันให้มันเก่งขึ้นในโหมด Endless นะนิดหน่อยนะก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะโอเคนะก็ ต่อไปนะคือการปรับปรุงด่าน Alpha Road นะก็คือเขาเรียกว่า ตกแต่งด่าน Alpha Road ใหม่นะก็คือแบบว่าทำให้ มีเขาเรียกว่าอะไรมากขึ้นนะแล้วก็กว้างขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะก็ประมาณนั้นนะส่วนต่อไปที่เขาเขียนนะก็คือเพิ่มหน้าการบันทึกในการเปลี่ยนแปลงของล็อบบี้นะผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรนะก็ ประมาณนั้นนะก็น่าจะอัปเดตเลยสักอย่างเกี่ยวกับล็อบบี้ผมไม่แน่ใจนะส่วน ท้ายสุดนะก็คือเพิ่ม badge ใหม่นะก็คือ God Crop นะก็อยู่ในระดับความยากระดับยากเลยนะสำหรับ badge นี้นะเป็น badge ใหม่นะฮะ โอเคนะซึ่ง badge ของ God Crop นะก็คือแบบว่าเงื่อนไขเขานะก็คือเราต้อง ทำให้ฟาร์มนะครับฟาร์มหนึ่งนะก็คือฟาร์มตัวนี้นะเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะจะเขาเรียกว่าผลิตเงินให้เราได้ 28,189 ใน wave เดียวเท่านั้นนะก็คือทำให้ฟาร์มเพียงฟาร์มเดียวสามารถผลิตเงินได้ 28,189 ภายใน wave นั้น wave เดียวนะก็คือทำให้มันได้เงินเยอะมากๆนะก็ มันจะเป็นแบบที่ถ้าเกิดอ่านแรกๆมันก็อาจจะงงๆนะแล้วก็อาจจะดูยากนะแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ยากแหละโอเคนะก็ สิ่งวิธีทำนะเป็นน่าจะเป็นวิธีเดียวด้วยซ้ำมั้งนะวิธีที่จะทำแบบนี้นะก็คือวิธีนะก็คือคุณต้องเอาเซตนี้ไปนะก็คือ Guardian เอาเป็นตัวอะไรไปก็ได้นะผมจะเอาไมล่าแล้วกันนะก็ แล้วก็คุณต้องมี beacon นะฮะ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะก็คือฟาร์มนะสามารถได้เงินเยอะขึ้นจากการเขาเรียกว่าถ้าเกิดมันยิ่งโดน buff ความเร็วในการโจมตีเยอะขึ้นนะมันก็จะยิ่งได้เงินเยอะขึ้นนะโอเคนะก็เราต้องเอา beacon ไปส่วน Guardian ตัวอะไรไปก็ได้นะจากนั้นก็เอาฟาร์มไปนะฟาร์ม skin ไหนก็ได้นะแต่ว่าผมจะเอา skin นี้แล้วกันนะครับแล้วจากนั้นนะก็ เอาตัวเอเลี่ยนไปฮะเอเลี่ยนในเลเวลตันของเขานะคือเลเวลม่วงนะฮะก็จะปายาแล้วก็ buff ความเร็วในการโจมตีอีก 26% ประมาณนั้นนะฮะ และต่อไปนะฮะก็คือ Reaper นะฮะก็ต้องจำเป็นนะสำหรับ Reaper ตัวนี้นะก็ถ้าเกิดใครไม่มีก็ต้องไปเขาเรียกว่าลุย Grandmaster ปวดหัวหน่อยนะโอเคนะก็ Reaper นะฮะในเลเวลตันเขาจะ buff เขาเรียกว่าความเร็วในการโจมตีของตัวเขาเรียกว่า ตัวรอบตัวของเขานะมันจะถูก buff ความเร็วในการโจมตีอีก 50% นะคือเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งนะก็เป็นวันนั้นนะฮะก็ ส่วนตัวต่อไปนะก็คือ เอาตัวอะไรไปก็ได้นะที่จะสามารถป้องกันได้นะโอเคนะซึ่งผมจะคือผมก็ยังทำไม่ได้นะเพราะผมไปเล่นแบบอื่นอยู่นะก็แล้วก็ยังไม่ได้จริงจังมากนะก็เอาอีกอย่างหนึ่งนะที่คุณทำแบบนี้ได้นะหลังถ้าเกิดคุณมีตัวพวกนี้แล้วนะGuardian มันเอาออกนะ Guardian ไม่จำเป็นนะก็ ถ้าเกิดคุณมีตัว ที่จำเป็นทั้งหมดนี้แล้วนะก็คุณต้องมี perk ของเลเวล100ด้วยนะก็คุณต้องเลเวล100ก่อนถึงจะทำแบบนี้ได้นะก็คือคุณต้องมี perk นี้นะก็คือ เขาเรียกว่า Bountiful Seller สักอย่างนะผมอ่านไม่ค่อยจะออกนะโอเคนะก็เป็นเรียกว่า perk ที่ ในทุกๆ15 wave นะฮะฟาร์มจะให้เงินเรามากขึ้นอีก 50% นะก็เขาเรียกว่า ผมจะไม่พูดถึงหลักการของ perk นี้นะก็คือผมอาจจะอธิบายนะก็คือก่อนจะ wave 150นะ ก่อน wave 149ดีกว่านะคุณต้อง มีเขาเรียกว่า Reaper ตัวนี้นะเลเวลตันนะฮะ และจากนั้นคุณก็ต้องมี beacon level ตันนะฮะและจากนั้นก็คุณต้องมีฟาร์มเลเวลตันนะฮะแล้วก็เอเลี่ยนเลเวลตันนะแล้วก็ตั้งเป้าหมายเป็นไฮบริดนะคือสามารถโจมตีสามารถปายาได้แค่ฟาร์มเท่านั้นนะ และจากนั้นนะก่อน wave ตอน wave 149นะก่อน wave 150ให้คุณ กด beacon level ตันก่อนจะจบ wave นั้นนะก่อนจะจบ wave 149นะแล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาด พอขึ้น wave 150นะฟาร์มของคุณจะ drop เงิน 28,189 พอดีนะก็คือสรุปก่อนนะก็คือก่อน wave 149คุณต้องมี Reaper level ตันนะแล้วก็มี beacon level ตันวางอยู่ในระยะของ Reaper นะฮะแล้วก็ฟาร์มเลเวลตันอยู่ในระยะของ Reaper และ beacon เช่นกันนะแล้วก็ เอเลี่ยนนะอยู่ในระยะของ Reaper แล้วก็เขาเรียกว่าฟาร์มเหมือนกันนะแล้วก็ beacon ด้วยนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะจากนั้น ก่อน wave 149ก่อน wave 150นะก็คือให้คุณกด beacon ก่อนจะจบ wave 149นะแล้วก็พอขึ้น wave 150ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดคุณจะได้เงิน จากฟาร์มเดียวนะก็คือฟาร์มเลเวลตันเป็นฟาร์มม่วงนะก็ได้เงิน 28,189 พอดีเลยนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้มันอาจจะงงหน่อยนะเดี๋ยวผมจะ ทำที่สอนวิธีทำในเขาเรียกว่า ในอนาคตนะโอเคเป็นประมาณนี้นะก็เป็นประมาณนี้สำหรับอัปเดตนะก็คือเพิ่ม badge ใหม่แล้วก็เขาเรียกว่า ปรับปรุงตัวใหม่นะก็คือแบบว่าปรับปรุง Magician นะแล้วก็ Wizard นะฮะ แล้วจากนั้นก็เขาเรียกว่า ทำให้ซอมบี้โหมด easy มันกากลงนะแล้วจากนั้นก็เขาเรียกว่า nerf ฟาร์มนิดนึงนะฮะ ก็คือ nerf ฟาร์มให้ perk มันกากลงนะเพื่อให้ทำ badge นี้ยากขึ้นนะจากนั้นก็ buff ตัวปืนพกนิดหน่อยนะก็ buff มานิดหน่อยแล้วก็ ทั้ง buff ทั้ง nerf Fire Mage อีกนิดหน่อยนะก็เป็นประมาณนั้นนะครับคือนะก็ไม่ใช่อัปเดตที่ใหญ่มากนะสำหรับอัปเดตนี้แต่ก็ค่อนข้างเชียร์เขาเรียกว่า มีอะไรให้ทำอีกนะก็คือแบบว่ามี badge ให้มาปวดนั่งปวดหัวกันนะคือแล้วก็เป็นประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าสอนทำ badge ในอนาคตนะซึ่งคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปสรุปอัปเดตนะคือแล้วก็ ซึ่งช่องเรานะก็มีเซิร์ฟ Discord แล้วนะก็สามารถไปเข้า Discord กันได้นะก็สามารถไปติดตามข่าวสารการอัปเดตได้นะเพราะว่าผมจะเขียนอัปเดตภาษาไทยไว้ก่อนคลิปนี้ 1 วันนะก็คือผมจะทำคลิปหลังอัปเดต 1 วัน แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้เร็วๆเนี่ยคุณสามารถไปอ่าน Discord ได้เลยนะผมเขียนหลังจากอัปเดตออกมาไม่ถึง 30 นาทีนะก็ประมาณนั้นนะครับโอเคแล้วก็สามารถเข้า Discord กันได้นะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะโอเคนะประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะโอเคแล้วก็มันก็จะมาเมาหน่อยนะโอเคแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะก็กดไลค์ subscribe และคอมเมนต์นะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไปด้วยนะนะ ลิ้นพันนะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะแหลกมากๆเลยนะเครื่องร้อนนะฮะ